ไปค่อยๆเดิน
ค่อยๆเดินค่อยๆเดินไป
มาลูก
จะไปชนน้องเลย หัวได้ร้องหัวได้
ค่อยๆเดิน
ไม่ก้าวคุกไป
ไปเรื่อยๆ ห้ามล้มนะ หมวก
อันนี้ใช่ใช้ได้อยู่ใช่ไหม
อันนี้กับอันนั้น
อันนั้นคือข้าวมากแล้วใช่ไหม
ไว้ตาย
ตรงตัวเลยดี เดินใหม่เดินไปใหม่เดินไปนี่เดินไปใหม่ด้วย
เดินไปดู
เดินไปใหม่
ค่อยค่อยค่อย ค่อยอย่าไปจับเดินนิ่ง
ค่อยๆค่อยๆไปค่อยๆไป
ขยับก่อน
ค่อยๆค่อย
ขาเรียงกันเอาขา เออนั่นนะ
ส่วนคนโตน่าจะเป็นของเด็กโตก็คือจะมีสองสีสีดำกับสีเทา
สีลายสีดำ
สีดำค่ะ
เอาเนี่ยจ้อง
เดินแค่ไม่ให้มันล้มดูข้างหน้า ไปเรื่อยๆค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ตั้งใจ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยฮะ ของเล่นชิ้นใหม่คืออะไร ฮะ เนรูเบต เนรูเบต ปล่อยมันไหลรู้ว่างอขาจังหน่อย กลางจางกลางจางเอา
ค่อยๆเดิน
เออกลางจางกลางจาง ทางทางงั้นแหละก็ทางทางงั้นแหละ เออ ขาหุดหุด
หยุดออกเลยนะไปเอาใหม่ลูกไปเริ่มใหม่
โอ้เกือบเกือบเกือบ
กลาง
เอาทำไมรีบกิน เหรอ เออไปกินไปเลยเดี๋ยวพวกดิวจะตำส้มกิน
มาใหม่มาเร็ว มาเป็นดาราเด็กอะ
เอองอเข่าหน่อยนึงหนูยืนเอออย่างเงี้ยเออนั่นแหละ
แบะขาหน่อย
งอแบกขางอ งอหน่อยนึง
โอ้ ย
งอหน่อยนึง งอหน่อยนึง
โอ้ ย
งอหน่อยนึง งอหน่อยนึง
โอ้ ย
งอหน่อยนึง งอหน่อย
โอ้
มันล็อกอยู่ไหมเนี่ย ขาล็อกอยู่ไหมเนี่ยดูสิ
ส่งตัวให้ได้สิ
มันแน่นไหมมันแน่นไหม
เล่นตั้งนานแล้ว
แน่นอยู่ไหม
เฮียแต่เฮียเตียนบ่จัง
ไปเรียนอยู่โน่นบ่ อยู่ตรงสระน้ำก็ถึงค่อยมีที่ลานเรียบกว่านี้ที่เขาเล่นกันอยู่เนี่ย
เออ
คนเรามันเบียดไป
คือแล้วนะคือแล้วมานะมาเลย
เออนั่นแหละหนูงอเข่าหน่อยนึง หนูไม่ยืนตรงแหมเขาไม่ให้ยืนตรงด้วยเขาเล่นอันนี้ไม่ใช่นะ เออนั่นแหละ
ส่งตัวให้ได้
เออ
เออคือ
อ้าวมันแคบพูดเว้ย
เออ
แคบมันแคบ
บอส เขาให้ย่างให้ย่างตามที่เขาถนัดแค่ทรงโตให้ได้ก่อน
เจ็บไหมน่ะ
เดี๋ยวก็ชิน
พระชาล้มบ่อยเจ็บไหม
ให้ทรงโตให้ได้ก่อน
เอออย่างนี้อย่างนี้สู้สู้สู้
พระชาล้มบ่อยเจ็บไหม
บอสเป็นตาดีด้วย
สู้ หลวมไหมมันหลวมไหมไม่หลวม
เป็นตา
ซื้อมาใหม่จาก
แว่นตาอยู่ไม่แต่
ห้างเดอะมอลล์แล้วมาลองของใหม่
อีหยังก็มีการถามแว่นตา
ไปหาแว่นตา
ฝึกหัดใหม่ครับนาลูเบต มา
นารูเบตเป็นนารูเบต
นาลูเบต
ก็เอ้ยยัง
ฮะ โรลูเบตเหรอ ไม่ใช่นาลูเบตเหรอโอ้มีแขนสลับแขนสลับมือ
เออสเก็ตไปอีกแบบนึงเดี๋ยว
อันนั้นสเก็ตบอร์ด
สเก็ตสองรถอ่ะ
สลับแขนสลับมือกันกระแทก
อันนั้นอันนี้เขาเอิ้นโรลเลอร์เบลด
เนี่ย
ทำไมเขาคล่องอ่ะฟิตพัดฟิตพัดเขานั่นคันเล่นอ่ะ ไปเอาไหม
แค่เดินเออเดินไปเออไม่ให้มันล้ม
เอ อเจ๋ง
เดิน บอให้มันทรงตัวอย่าเพิ่งเล่นแบบนั้นลูก
กูใส่หมวกกันน็อกกัน
แค่เดินไปหาลุงแบบทรงตัวให้ได้ก่อน
ทรงตัวทรงตัวไม่ใช่ทรงตัว
ทรงตัว เดินตอนนั้นมันได้เราอย่าเพิ่งเล่นแบบอย่างนี้ยังไม่ได้เพราะว่าเราทรงตัวไม่ได้เออต้องไปเรื่อยๆเออแบบนั้นแหละ
หมวกกันน็อก หมวกกันน็อกอยู่เสือวะ
จะได้เป็นนักกีฬาของประเทศไทย
อย่าไปแข่งอย่าไปแข่ง
เออแล้วก็
ได้จะ
ไปทีนี้
อยู่บนไหนได้ไปเล่นสเก็ตน้ำแข็งกัน ไอ้สเก็ต
เออทรงตัวให้ได้ดูลุงนู่นน่ะเออ เออเริ่มเก่งแล้วเห็นบ่
ว่านะ
เออเริ่มเก่งแล้วมันตั้งใจมันเป็นชั่วโมงแล้วนะเพราะ
ตั้งใจตั้งใจไอ้นะ วันเดียวจะให้เก่งเลยเหรอ
เออวันเดียวจะเอาให้เก่งเลย
เออ นะเป็นบักจะตก
มันเป็นจังซี่แหละค่ะเวลาเฮ็ดหยังเราตั้งใจ
กลับไป
เบิ่งมันต้องถึงไปสับ
เก่งมาก
ค่อยๆเดินทรงตัวให้ได้เออไปเรื่อยๆลูกค่อยๆไปไม่ให้ตัวเองล้มเออ
เออ สู้สู้ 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 ฮะเอาแบบสู้สู้ สู้สู้ ลุกขึ้นสู้สู้
ตั้งใจเลยตั้งใจ
ลุง ต่อลุงต่อ
อ่ะ กลับไปนี่มันย้อนแสง
เอาละไง
ระวังระวัง ระวังระวัง
เอาสู้สู้เลย
เล่นนั่นนี่มันของสารไว้
สู้เลยสู้สู้สู้เลยสู้สู้ ลงได้ไหมเอาได้ไหมคะ
ล้มแล้วล้มอีก เป็นประสบการณ์ของชีวิต กว่าจะสำเร็จได้
หมุนหมุนหมุน
เราก็ต้องมีอุปสรรค ล้มแล้วล้มอีก
อีกครั้งมัน
โอ้ตัวสูงแต่ว่า แต่รองเท้านี่
เอาพอก่อนลูก
พักผ่อนนั่ง
คน เนี่ยออกกำลังกาย
มันเรียนตั้งแต่มันกลับมาหอดอยู่น่ะ
น้ำแข็ง
คุณยายมีความรู้สึกเป็นยังไงครับที่หลานมาเล่นอันนี้
น้ำส้มอ่ะ
อยากให้หลานเปลี่ยนบ่ปลื้มปิติบ่ในการเล่น นาลูเบตเนี่ย
นาลูเบที่ลุงเรียกถูกไหม
ฮะ ฮะ
ลุงเรียกถูกไหม
ฮะ คุณยายตุ๋ย
ลุงเรียกถูกไหม
คุณยายตุ๋ยเป็นไง
ปวดหัว
ปวดหัว มักบ่มักให้หลานเล่นแบบนี้บ่
ยันมันอันตราย
อย่างอันตรายค่าท้ายด้วย ผู้ใดเล่นเป็นแล้วเนี่ยก็จะ จังไดล่ะเหมือนก็เหาะได้ลอยได้ เร็วกว่าการเดิน นาลูเบต
เก่งมาก เดี๋ยววันหลังเราไปเล่นที่เป็นพื้นเรียบ
มันบ่มีพื้นที่ไงมันบอกมันต้องใส่ปูนแบบ
ๆนี่มองปูนมองว่าหน้าหมดอยู่นั่นที่เขาเล่นออกกำลังกาย เดี๋ยววันนี้เด็กน้อยเล่นมีบักเอเล่เด้อลูกอีเจนนี่คนหนึงเด้อ
ห่อนมือเลย
เป็นแบบเดียวกันนี่นะมั้งเนี่ย
งอนแขนจ้ะ
ห่อนแขน
ลูกอีอัน อย่างเด้อ
ประชาทำไม เหงื่อออก
นี่อันนั้นน่ะไปอัน
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เล่นกัน
มันห่อนแล้วทั้งหัดทั้ง
ไม่เหนื่อยแต่ร้อน
ประชาอันเล่นเล่นตัวเนี้ย ยากไหมมันยากไหม ยากไหม ร้อน เปิดพัดลมเปิดพัดลม
ถ้าร้อนค่ะ
ถ้าอยากเป็นไหม
เดี๋ยวเก่งเดี๋ยวเก่งเลยได้ไปแข่ง
จะได้ไปแข่ง
กีฬา
ระดับ จังหวัด อำเภอจังหวัดแล้วก็ประเทศ
แห้งๆรถมันล้มเลย
เออ คิดว่าจะเป็นไหมอนาคตข้างหน้าจะเป็นไหม นะครับเป็นไหมครับ
อ่ะมาตาคุณลม
เดี๋ยวพรุ่ง
นอนนอน
เป็นแล้วค่ะบอก
ของมันสั่นไว้ในตู้
มีกด ร้อนหนูเอาพัดลมก่อนหนูเอา
มานั่ง
ใจพัดลม
นั่ง
กินน้ำเย็นๆไหม
หิวข้าวไหมแม่
เดี๋ยวน้ำให้
เอาข้าวไหม
เอาข้าวกับอะไร สวยเออใส่รูปนี้สวย ไปเด้อไปเลย
ถอดไว้ก่อนถอดไว้ก่อน
เดินแบบไม่ให้มันล้มเดิน
ต้องเดินนะมันเดินไม่ได้หรอกมันที่แตกหัวเขาอ่ะ นี่นะมันล้มหัวเขาอยู่อ่ะ
อืม
ที่ไปยังล่ะ มันมามีน้ำมัน กินข้าวก่อนไปก็ไม่ไป กินข้าวเลย
ไม่ไป
ไปที่
โอเคโอเคกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ไป
เออนี่ก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่ ไปทำไมอ่ะ วันนี้ซื้อของเยอะแล้วอ่ะ
บ่ลูกหรอก
ทั้งของเล่นทั้งไปเซเว่นไปเซเว่นก็ซื้อแต่ของ
ไม่ไป
เบิดเป็นพันสามพันแล้วมื้อเนี่ย
ก็ไม่ได้เอาอะไร
ไม่ได้เอาอะไรนะ
ไปได้
เอาถอดรองเท้าแม่จะเอาก๋วยเตี๋ยวให้
ถอดรองเท้าละ
ไม่ยาก
มึงย้ายอุ่นก๋วยเตี๋ยวมาให้มึง
มันมีรองเท้าข้างในใช่ไหมพี่จ๊ะ
ไปรอให้แต่ก๋วยเตี๋ยว
หรือเป็นผ้าซับ
ยังไหนก๋วยเตี๋ยวในตู้เย็น
สวยไหม
รองเท้าออกเลยลูก
สวยไหมสีนี้ คนนั้นน่ะเขาเอาสีน้ำเงินเนาะ เขาเอาสีน้ำเงิน
ไม่ชอบสีน้ำเงิน
อืมไม่ชอบสีน้ำเงิน ชอบสีชมพูอย่างเดียว สีพริ้ง
งูจ้ะ
สีชมพูก็มี ไม่ใช่ ไม่ใช่งู
เห็นบ่
หนูชอบสเก็ตบอร์ดไหม เล่นสเก็ตบอร์ดไหม ใช่ รู้จักสเก็ตบอร์ดไหม เก่งไหม เป็นไหมสเก็ตบอร์ด
แม่เห็น
สเก็ตบอร์ด สเก็ตบอร์ด รู้จักไหมสเก็ตบอร์ด เอ สกรสวทำได้เหมือนลุงไหม
เออจำได้
ฮะ ทำได้ไหม ไม่ใช่เอาปากเป่า ไม่ใช่เอาปากเป่า <laughs> ห้ามเอาปากเป่า ตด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 ยังไงตด